มา เห็ดสดค่ะ ผัดน้ำมันหอย ไปเก็บมาเมื่อกี้เลยค่ะที่สดร้อนๆเลย ดูที่จะเอาให้ไฟลุกไหมวันนี้ <laughs> ไม่ใช่ไฟแดง ต้องใส่เครื่องทุกอย่างไปหมดเลย แล้วรอน้ำจากเห็ดมันจะออกมานิดนึง หยุดเลยพี่ ใส่ต้นหอมไปสองต้น อันนี้กะเครื่องเหรอไม่ชิมเลยนะนี่ กะว่าตัวเองแม่นน่ะ ใส่น้ำไปนิดนึง เดี๋ยวเห็ดมันจะไม่สุก ให้มันเดือด เห็ดเราเองสะอาดสะอ้านค่ะปลอดภัยไร้กังวลต้นหอม ให้มันเดือดกันเด้อ แล้วนี่จะกินอาหารจืดๆอาหารสุขภาพ <laughs> แต่เห็ดมันสดไงเห็ดสดมันจะหวานจวบ หวานจวบหน้าเจี๊ยะจริงๆ หนูเป็นเห็ด standard <laughs> รู้จักเพลงนี้ก็ไม่ธรรมดาละอายุตรงนี้ห้าหกสิบอ่ะ หนุ่มฮาร์ดหนุ่มพังอย่านั่งนิ่ง เดี๋ยวให้มันสุกดีๆก่อน นิดนึง เดือดเต็มที่ นี่แหละก็จะได้เทได้อะไรก็ได้เวลาพอดี <laughs> ชอบคนชอบคนฉันเป็นคนชอบคน ขอชิมนิดนึงนะ อือหือ พอดีกินแหละแต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะจืดหน่อยนะ เติมรสดีนิดนึงก็ได้ ผู้ครัวรสดี ผมจะใส่ชามเก่าเลยแต่ทุกคนเสร็จแล้วพอซุปแล้ว เดี๋ยวจะกินข้าวเลยกินร้อนๆมานี่กินลูก